ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ที่เราจะได้สร้างชีวิตที่ดีขึ้น แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าพฤติกรรมเล็กๆในช่วงเช้าสามารถเป็นตัวกำหนดว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ลองนึกภาพดูถ้าทุกเช้าคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังบวก เตรียมพร้อมรับมือกับวันใหม่อย่างมีแผนมีสติและมีเป้าหมาย ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ในทางกลับกันถ้าคุณตื่นมาแบบเร่งรีบ สลึมสลือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายโซเชียลแล้วรู้สึกเครียดจากข่าวสาร หรือกังวลกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ วันของคุณก็อาจเริ่มต้นด้วยความรู้สึกแย่และแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบไปตลอดทั้งวัน วันนี้เราจะมาดูกันว่าแค่เปลี่ยนกิจวัตรตอนเช้าจะสามารถทำให้คุณสำเร็จไปตลอดชีวิตได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้เป็นเทคนิคที่หลายคนได้นำไปใช้แล้วเห็นผลจริง มันไม่ได้ซับซ้อนไม่ต้องใช้เงินเยอะและไม่ต้องเป็นคนพิเศษก็ทำได้ เพียงแค่คุณให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เช้า หนึ่ง ขยับร่างกายให้ตื่นตัว หลังจากนอนหลับมาหลายชั่วโมงกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราจะอยู่ในสภาวะนิ่ง ระบบไหลเวียนเลือดยังทำงานช้าและอัตราการเต้นของหัวใจต่ำลง การขยับร่างกายทันทีหลังตื่นนอนจะช่วยปลุกพลังงานของคุณ ทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้น กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น ส่งผลให้เรารู้สึกสดชื่นและมีสมาธิดีขึ้น เพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายทำให้สมองตื่นตัวและคิดอะไรได้เร็วขึ้น ช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ทำให้เรารู้สึกดีและพร้อมรับมือกับวันใหม่ วิธีขยับร่างกายง่ายๆตอนเช้า ยืดเส้นยืดสายประมาณ สามถึงห้า นาที เน้นยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอไหล่หลังและขา ทำโยคะเบาๆ เช่นทำท่าที่ง่ายๆ ซึ่งช่วยกระตุ้นพลังงานในร่างกาย กระโดดตบหรือวิดพื้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเพื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ คุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆก็ได้ แค่ขยับตัวเล็กๆน้อยๆ ก็ช่วยให้คุณตื่นตัวและเริ่มต้นวันได้ดีขึ้นแล้ว สอง ดื่มน้ำหลังตื่นนอน รู้หรือไม่ว่าตอนที่เรานอนหลับร่างกายของเราสูญเสียน้ำตลอดเวลา ผ่านทางลมหายใจและเหงื่อ แม้ว่าเราจะไม่ได้ออกแรงใดๆเลย นี่คือเหตุผลที่เราควรดื่มน้ำทันทีหลังตื่น การดื่มน้ำหลังตื่นนอน ช่วยขจัดสารพิษ น้ำจะช่วยกระตุ้นการทำงานของไตและล้างสารพิษที่สะสมในร่างกาย เพิ่มการเผาผลาญ การดื่มน้ำตอนเช้าจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างกายและช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ทำให้สมองตื่นตัว สมองของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก การดื่มน้ำช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น คิดอะไรได้เร็วขึ้น ควรดื่มน้ำแบบไหน น้ำอุ่นผสมมะนาวช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน น้ำสะอาดอุณหภูมิห้องดีที่สุดสำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำอุ่น หลีกเลี่ยงกาแฟหรือน้ำหวานทันทีหลังตื่นเพราะจะทำให้ร่างกายขาดน้ำมากขึ้น ให้ลองฝึกดื่มน้ำทันทีที่ตื่นขึ้นมาและดูว่าร่างกายของคุณสดชื่นขึ้นแค่ไหน สาม จัดเตียง การจัดเตียงอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เชื่อไหมว่านี่คือหนึ่งในนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ทำไมการจัดเตียงจึงสำคัญ สามารถช่วยสร้างนิสัยที่มีวินัย การทำสิ่งเล็กๆให้สำเร็จในตอนเช้าจะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ ช่วยให้ห้องสะอาดและเป็นระเบียบ สิ่งแวดล้อมที่เป็นระเบียบส่งผลต่อความคิดของเรา คนที่ห้องรกมักจะรู้สึกสับสนและเครียดโดยไม่รู้ตัว เป็นการเริ่มต้นวันด้วยความสำเร็จ แค่การจัดเตียงให้เรียบร้อยก็เหมือนเป็นชัยชนะเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณมีกำลังใจตลอดวัน วิธีจัดเตียงให้เป็นนิสัย ใช้เวลาเพียง สองถึงสาม นาทีหลังจากตื่นนอน พับผ้าห่มและเก็บหมอนให้เรียบร้อย ทำให้มันเป็นกิจวัตรทุกวัน การเริ่มต้นวันด้วยสิ่งเล็กๆแต่สำคัญแบบนี้จะช่วยให้คุณมีพลังบวกและพร้อมรับมือกับงานอื่นๆได้ดีขึ้น สี่ นั่งเงียบๆและตั้งเป้าหมายของวัน ในแต่ละวันเรามีเรื่องให้ทำมากมายไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือเรื่องส่วนตัว แต่รู้หรือไม่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่าง แต่เป็นคนที่รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดและโฟกัสกับสิ่งนั้นก่อน ทำไมการตั้งเป้าหมายตอนเช้าถึงสำคัญ ช่วยให้คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำ ไม่ต้องเสียเวลาไปกับเรื่องไม่จำเป็น ทำให้คุณจัดลำดับความสำคัญของงานได้ดีขึ้น งานด่วนงานสำคัญและงานที่สามารถรอได้ เพิ่มโอกาสในการทำเป้าหมายให้สำเร็จ เพราะเมื่อเรารู้ว่าต้องทำอะไร เราจะโฟกัสและลงมือทำทันที วิธีตั้งเป้าหมายในตอนเช้า หนึ่ง หาที่เงียบๆนั่งคนเดียวสักห้านาทีโดยไม่แตะมือถือ สอง ถามตัวเองว่าวันนี้ฉันอยากให้วันของฉันเป็นแบบไหน สาม เขียนลงกระดาษหรือในแอปโน้ตโดยแบ่งเป็น งานที่ต้องทำให้เสร็จ สิ่งที่อยากเรียนรู้ สิ่งที่ต้องระวัง เช่นอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น สี่ อ่านทบทวนเป้าหมายอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่ามันชัดเจนและเป็นไปได้ ห้า จินตนาการว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว วิธีนี้ช่วยให้สมองของคุณปรับตัวและทำงานเพื่อเป้าหมายของคุณได้ดีขึ้น ตัวอย่าง วันนี้ฉันต้องทำโปรเจกต์ให้เสร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันจะออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเลื่อนงานไปวันพรุ่งนี้ การเริ่มต้นวันด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณไม่หลงทางและรู้สึกถึงความสำเร็จในแต่ละวัน ห้า หลีกเลี่ยงมือถือในชั่วโมงแรกหลังตื่นนอน หนึ่งในพฤติกรรมที่ทำลายโฟกัสและพลังงานของคุณมากที่สุดคือการหยิบมือถือขึ้นมาทันทีหลังตื่นนอน ทำไมการเล่นมือถือทันทีหลังตื่นนอนจึงไม่ดี สมองของคุณยังไม่พร้อมรับข้อมูลมากมาย ตอนเช้าสมองของเรายังอยู่ในโหมด alpha wave ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความคิดสร้างสรรค์และสงบ แต่ถ้าคุณเริ่มวันด้วยการไถฟีดโซเชียลสมองของคุณจะถูกถาโถมด้วยข้อมูลที่ไม่จำเป็น ทำให้คุณเสียเวลาโดยไม่รู้ตัว คุณอาจคิดว่า ขอเช็คแป๊บเดียว แต่สุดท้ายกลายเป็น สามสิบ นาทีหรือมากกว่านั้น เพิ่มความเครียดตั้งแต่เช้า ถ้าคุณเห็นข่าวแย่ๆ มันอาจทำให้คุณรู้สึกแย่ทั้งวัน หก ใช้เวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดแต่คือคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต ทำไมการเรียนรู้ตอนเช้าจึงดีต่อคุณ สมองของคุณอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุด งานวิจัยพบว่าตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่สมองของเราพร้อมรับข้อมูลใหม่ๆได้ดีที่สุด ช่วยให้คุณได้ไอเดียใหม่ๆ ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่คุณจะยิ่งมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพิ่มโอกาสในอาชีพและชีวิตส่วนตัว คนที่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตมากกว่าคนที่ไม่พัฒนาตัวเอง วิธีเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกเช้า หนึ่ง อ่านหนังสือวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีไม่ต้องอ่านเยอะแค่วันละ ห้าถึงสิบ หน้าก็เพียงพอ สอง ฟังพอดแคสต์หรือหนังสือเสียง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่านฟังพอดแคสต์ระหว่างทำอาหารหรือเดินทาง สาม เรียนคอร์สออนไลน์ ทุกวันนี้มีคอร์สออนไลน์มากมายที่สามารถเรียนได้เพียงวันละ สิบ นาที สี่ จดโน้ตสั้นๆ ทุกครั้งที่เรียนรู้สิ่งใหม่ลองเขียนสรุปสั้นๆในสมุดหรือแอปโน้ต ห้า นำไปใช้ในชีวิตจริง การเรียนรู้จะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณนำไปใช้ เจ็ด ฝึกขอบคุณและสร้างพลังงานบวก ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมี แต่อยู่ที่มุมมองของคุณต่อสิ่งที่มีอยู่ ทำไมการฝึกขอบคุณจึงเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ช่วยให้คุณมองโลกในแง่ดีขึ้น คนที่รู้จักขอบคุณจะมีแนวโน้มมีความสุขมากกว่าคนที่มองหาข้อเสียตลอดเวลา ลดความเครียดและความกังวล งานวิจัยพบว่าการฝึกขอบคุณช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต กฎของแรงดึงดูด Law of Attraction กล่าวว่าพลังงานที่คุณส่งออกไปจะดึงดูดสิ่งที่คล้ายกันกลับมา วิธีฝึกขอบคุณทุกเช้า หนึ่ง เขียนสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ เช่น ขอบคุณที่ฉันมีบ้านให้อยู่ ขอบคุณที่วันนี้อากาศดี ขอบคุณที่ฉันยังมีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง สอง พูดขอบคุณตัวเองหน้ากระจก ลองพูดว่า วันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุด สาม ส่งข้อความขอบคุณให้คนที่คุณรัก การทำให้คนอื่นรู้สึกดี ก็ทำให้เรารู้สึกดีเช่นกัน สี่ ฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจ เพื่อเริ่มต้นวันด้วยพลังบวก ห้า ยิ้มให้ตัวเอง การเริ่มต้นวันด้วยรอยยิ้มช่วยเพิ่มพลังงานบวกได้มากกว่าที่คุณคิด ลองนึกภาพตัวเองในอีกหกเดือนหรือหนึ่งปีข้างหน้าถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงกิจวัตรตอนเช้าของคุณตั้งแต่วันนี้คุณจะเป็นคนที่ตื่นขึ้นมาด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยมรู้สึกสดชื่นมีสมาธิและพร้อมที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองมากขึ้นลองจินตนาการถึงวันที่คุณไม่ต้องตื่นขึ้นมาอย่างเร่งรีบไม่ต้องรู้สึกเครียดตั้งแต่เช้าและไม่ต้องรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่มีทิศทาง เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแค่คุณเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องตั้งแต่ตื่นนอนมันจะส่งผลต่อทั้งวันของคุณและถ้าคุณทำมันเป็นกิจวัตรมันจะส่งผลต่อทั้งชีวิตของคุณ สิ่งที่อยากให้คุณทำตอนนี้ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกันแต่ให้คุณเลือกเพียงหนึ่งข้อจากเจ็ดข้อนี้แล้วเริ่มทำมันพรุ่งนี้เช้าถ้าคุณสามารถทำมันต่อเนื่องได้เจ็ดวันสิบสี่วันหรือสามสิบวันคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง หลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มข้อที่สอง สามและสี่เข้ามาในชีวิตของคุณจนในที่สุดคุณจะมีกิจวัตรตอนเช้าที่ช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด ลองคิดดูว่าถ้าคุณตื่นมาแล้ว คุณเริ่มต้นวันด้วยร่างกายที่สดชื่นจากการออกกำลังกายเบาๆคุณเติมพลังให้ร่างกายด้วยน้ำเปล่าแทนกาแฟ คุณกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในแต่ละวัน คุณไม่เริ่มวันด้วยมือถือและข่าวลบๆแต่เลือกเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อน คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน และคุณรู้จักขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ คิดดูว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ภายในวันเดียวแต่คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่รู้ว่าเขาต้องเริ่มจากจุดไหนและเขาเลือกลงมือทำวันนี้ไม่ใช่รอให้พรุ่งนี้มาถึงแล้วค่อยเริ่ม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้และอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าคุณจะเริ่มทำข้อไหนก่อนอยากรู้ว่าคุณคิดยังไง และถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอีกคอมเมนต์บอกได้เลย สุดท้ายนี้ขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกขอให้คุณมีความสุขกับการพัฒนาตัวเองในทุกๆวันและขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ให้ดีที่สุดแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล